จำได้ไหมครับว่าใคร ชายรุดไง ชายรุดแห่งวังจุฑาเทพอ่ะ
บรรดาติ่งคุณชายประวรรุตและคุณพิสุทธิ์ก็เตรียมโต๊ะกระจายหงายหลังคาจอกันได้เลยค่ะ เมื่อพระเอกโป๊ปธนวัฒน์พลิก character แบบหักศอกในละครเรื่องรักออกฤทธิ์ยอมลงทุนสละทิ้งคราบความหล่อมาเป็นนายโจรนักสืบตัวซวยของเรื่อง ซึ่งต้องปลอมตัวแบบมาราธอนชนิดที่แฟนๆคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นคนแก่หัวงอก จิ๊กโก๋จมูกเน่า ฟันเหยินผมแดง หรือแม้กระทั่งเป็นสาวข้ามเพศ กรีดตาเฉี่ยวแข่งกับคู่จิ้นอย่างนางเอกมิวนิษฐา เรียกว่าแต่ละคดีพิสดารไม่ธรรมดาทั้งนั้น ดูแล้วได้ตะลึงตึงๆกันแน่ๆ เพราะขนาดแฟนคลับตัวจิ๋วยังฮากันไม่ยั้งแบบนี้เลยค่ะ
First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side.
ไม่ได้จุดฮะ ไงยะ กินเถอะกินเถอะ
ใครป๊อปคะตั้งแต่เกิดมาก็อายตัวเองก็ครั้งนี้แหละค่ะ มีทีมงานบอกว่าเด็กขับรถผ่านมาเฮ้ยสวยว่ะแต่ไม่รู้ว่าชมไม่รู้ว่าชมผมหรือชมมิวนะ สวยจังเลยบอกอย่างเงี้ย หมดกันมิวพี่
เตรียมจับตาดูโป๊ปเปลี่ยนไปกับการปลอมตัวของนักสืบโจรตัวซวยอีกเพียบ งานนี้ผู้จัดพี่คิงสมจริง การันตีความมันเกินร้อยให้แฟนๆได้ฟินกันในละคร รักออกฤทธิ์เร็วๆนี้ค่ะ